สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ คลิปนี้มาสรุปตัวเลขที่เข้าในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก เพื่อเป็นแนวทางในงวดต่อไปค่ะ ส่วนใบนี้แม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่เข้า สามสิบบนค่ะ ต่อมาสลากห้าภาคเข้า สามสิบบนค่ะ ต่อมาแอดสุยเข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ต่อมาแอดบุรินเข้า สามสิบบนค่ะ ส่วนใบนี้เข้าโต๊ดเก้าสามศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดมินนี่เข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ต่อมาแอดคมเข้า เก้าเก้า ล่างค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยบ้านไร่เข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ต่อมาแอดตาเข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ต่อมาแอดนภัสเข้าโต๊ะสามศูนย์เก้าค่ะ ต่อมาหวยแมงปอเข้า สามสิบบนค่ะ ต่อมาเลขปู่สำนักป่าช้าเข้า สามสิบบนค่ะ ต่อมาคนโคราชเข้า สามสิบบนค่ะ ต่อมาแอดนโมเข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ส่วนใบนี้เข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ส่วนใบนี้เข้าโต๊ะสามศูนย์เก้าและ ศูนย์สาม ค่ะ ต่อมาแม่จำเนียนเข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ต่อมาแอดต้อยบ้านนาเข้า สามสิบบนค่ะ ต่อมาเหรียญคุดเข้า ศูนย์สาม บนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ